กิจกรรมสวดมนตความเพียรครั้งที่97 เป็นวันที่9 7เข้าพเจ้านายริทวนสุนริตขอถวายเสียงสดสรายาสดพระปะริลมังตองตาถวายเป็นผู้ท้บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตงของข้าพระเจา้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัคราปัญชนะในบทสดอย่างต่อเรื่องด้วยเทินหนึ่งบทกาพระรัตนาไตอรหางสมาสัมพุโถร,ระคำผู้ทางประการตายพิวาริน สวาคาโตพระคราตาธโมธังนามาสามิสุปฏิปันโนพระคราโตสาบกษัตริสรงโฆสังกังนามามิสองบทบูชาพระพิรีพินาศอาร่างสมาสมโทสุจิรังปฏินิพุโตโหน่งิธารามโนธานิปารมิหิจาริสติยาวาวิชีวังอาหารพุทธังธามังสังฆังสารังคตุภูเชมิรัตนัตยังธามังจารามิสดินัย สามบทสวสมดจงรมเทวดาสมันตาจักกรารวาเลสุอัตตาราชันตุเทวตาสัทธามงมงลุนีราชาสาส่นันตุสขัขามุข์คังสักกีกามีจารุปเปย์คีดิสิขาราตเตเลจันตาลิเขวิมาเีทิเประเถจะขาเมตารุวะนาคาแห่เนเขหามวถุมททหิเขตเตหุมาจายันตุเทวาชาลัทธาละ,ล,ะล,ะละวิสเมียะขคันธัมนาคาตินทันตาสันติกยันมุนีวาราวาจานางสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนากระโวอิยปันตาธรรมะสวนากระโวอิยปันตาธรรมะสวนากระโวอิยปันตา สี่บทสวดปุพพะพระคานมกการนโมตัสสะภระคะมะโตอาราัโตสมาสุทัสสะนโมตัสสะภะคะวภโตอราันโตสมาสุทัสสะนโมตัสสะภะคะวภโตอรัโตสมมาสมุทัสสะห้าบทสวดไตสรณะคามณะปะทาพุทธสารณะคชามิธรรมสรณะคชามิสังสารณะคชามิทุิยัมีพุทธสารณะคชามิทุิยามิธรรมสารณะคชามิทุิยัมิสังสรณะคามิตติยัมิพุทธสารณะคาวิธุามิธรรมสาริธมสังขสระชาิ หกบทสวดสัจจคริยาคถานัตทิเมสารังอัญญงพุทโธเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชนนะสุริเมหัวตุสัพทานัตทิเมสารังอัญญงธรรมโมเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชนนะสุริเมหัวตุสัพทานัตทิเมสารังอัญญงสังฆโมเมสารังวรังเอเตนะสัจวัชนนะสุริเมหัวตุสัพทาเจ็ดบทสวดติรัตนะพนามคถา พุทธังนมเมรัตนผูธาสารีราจิตังธรรมังนมเมรัตนพผูตาวิสุทธิสารังสักังนมเมรัตนพผูตาโสศีราชิติเอตังนมเมติรัตนังรัตนเจยะวะหังสมาสมสะะุสัติตัวัตถุวิเศษสังพุยัง พุทธังอโยยายะายุตตะคุณายโยขวัตส,สปปวัตตังอสมิเตยามีปิตาเทวายะธาตินัง,ทงเทเอกังวินาตาทิตตะเดสมะสัมภเวนะโอเกกะธา,าจิตจ,จะเจเรนจะภาพตุภูตังภาภิรานะวิสาาัญญาอธิทุทัสัาทาังวินยุเหิปันธิตาชานิหิดุชญยาลุปังโลกัมหิเกหิจิกราจุดละราภณียังเกสัญจิสุทุวิหิตังคุณกา,ตายตายะนำมิหิเยวะเย วัชนะตายะสุวิสุตตามปีสมุปัสสตามนมานสิสุปัสสาทธา,ทานางังปุญญาติกามานะสมุตตมะปุญญภูมังทูกขาปมุจนะมุขขาดสารนังกตานางังปูชาหระเหสุประรมาแลกปูชเนยยังนิพพานัสสิกิรยายุปัสสนิสัญญาถางสามากิเสาาราสมราลาสุทนาสิทิยาจะสาธุหิอาถฐกุจเลหุปเสวะนียังปานิหิจักปิสาราานังขัมาามนญยาเมวะตัสสะมหิตตังติรัตานานังสารดังขาตัมหะ นัตต well ินะทวังคณะในสุสมัสมานาปุเชมัจจปิสสสัสตังสุปัสานัจิตตาตถาณุปริจริยาสาราลตาจจกบุญเยนนตถะสุขาเตนะสุขีภเวมุเตชนะสัพสะจัสราปิสุวัวตีหตุโยเจธาธรรมะวินายยมหิงประมาณาภุโตโลกุตตราพิสมัยโยนิยตโตสุโภชชังตุสตัสโซปานิสยะจายายามปีหอตูวัดตุตเยปริจิตโตสุปัสสาราคารุ น,นมามังกาลาสิทธิขถาโยจกขโหมาโมหะปะลาปะกัปโทสามังวะพุโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวาาินีโมจัย,ยันโตปาเปสิเคมังเชน,นตังวิเนย,ยังพุทธังวรังตังเสดสานมามิ โลกัสสานาถจ่ายวินัยยะกัญจานติสสะเตชิยะสิทธิีหตุสพันตรายาจามินาสเมตุธัมโมทายโชโยวิยะตัสสะสาธุทัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมาคังติญญาณิโกธัมมธฏฐารัตถาติสัตถะโมโหจันติกะโรสุจิโนธรรมังโวรังตังเสตระสานามามิโมหะปาทานังอุปัสสันตระหังตันเตเสสะเตชิยะสิทธิีหตุสพันตรายาจามินาสเมตุสัทธามาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปะปุปปาเกิสัชเชตตาสังตุสยังสันตินิโยชะโจจั สวา,า,ากขาตธรรมังวิตังกรโรติสังฆังวรันตังเสรรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลาทิธิงตเตจัสตาตเตชีสิทธิอนตุสังอัตรายจาจักพนนาสมันตุก้าบุตรสวดนโมกาละอัฏากัคคานาโมอารันโตนสมาสมุทัสสัมเหิสโนสนโมอุตตมะธมัสสาส,าาว,สวากขาตเซวะเตนิทักนโมมหาสังฆัสสาบิวิสุทธสีลาทิธิโนนโมโมมาตายารัทธ สาราตนาตยสาศาสาธุกการนโมโหมกาติตศาตสาตสามมารพาพา์ศาสตรวะตุตยสปีนโมกัลปะภาเวนะวิคัสตุอุบัตวาณนโมกัลลานภาเวนะสวัสดีของตัวสัพดาณโมมะการศาสตร์เชนะวิธีมหิโอมิเตชาวาน สิบบุรสมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตงออกังสมญยามพระควบาสเกสูววหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาเป็นผูสองเขนาสิงประจมันเตหีพโหสเตหีอสสเพหวาวะรังเตหีพาะสหินจารุกะท้าตุหีเทวตายยพุญเยนาสันนิปติตายโหติ อระขันตังทัศนายยะพิขุสังคัญจะอาทาโคจตุนังสวดธรวาสกายิกานังเอวานังเอตาทั้งองเสียยังโขพระขบวะสเกสุวิหาราติกับปีลาวัตถุสมิงมหาวเนยมาตานพิขุสังเคนะสัจจิมปัจจมันติหิพิขุสาหิตเหิแตเพเหวะรันเตหิทัสสาหิตเจโรกาทาตุนีเอวาตาเยปุลเยนะจันนิปติตาโหติพระขบันตังทัศนายยะพิขุสังคัญจะย่านู้นนะมายามปีเยนะพระคบวาเตนุปัสังกรรมยามะอุปสังกรรมิตาบาพระขบโตสันติเกปาเจกะขาดจัก คาถาภาษามาติอรโคตาเทวตาสยาทาปินนามะพารวาปุริโสสัมิชิตังวาภาหังภาษาระยะภาษาริตังวาภาหังสัมิเชยยะเอวะเมวะสุทาาเสสุเทเวสุอัตตาเหตตาพระคัโตปุรโตปัตุระหังสุอรโคตาเทวตาพระคันตังเอกอภิวาเทตวาเอกการมันตังอังสุเอกการมันตังทิตโคเอกาเทวตา อระครโตสันติเกมังคารังอภัสสิมาสมัยุปนะวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาธรรมะอิมังธรรมะสมายังธากิตายะวะอปะเรยุราชิตตาสังขันติอาราโคปาราเทวตาพระครโตสันติเกมังคารังอภัสสิตัตถะพิคโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกัรสุสารเทวะเนตานิขิเหตาวาอินราริยานิรขันติปัติตาติอาราโคปาราเทวตาพระครโตสันติเกมังคารังอภัสสิ เชตาวากีรังเชตาวาวะไปปารีคังอินทาขีรังโอหัจนจำมะเมชานติจารันติสุทามิมะลาจากครุมตาสุธันตาสุโซโนาคาติอัตโขปอัปปาราเทวตาพระเข้าโตสันติเกมังคทางอาภาสิเยกิติภูธานสารนังตะคตาเสนาตคขมิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทปักกายังปาร,รีปุเรนสันติเตอัตโขปขวาวิขวามาเตสิเยปุญเยนัส พิฆเบธาสัสตุโรกาทุตุสุเทวตาสานิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาพิคุสกัจายเยปิเตพิฆเบอะเหตุสุลติตรรมะธนาอารันตุสมาสมุทธาเตสัมปีภะขวันตานางเอตัปปะระมายวะเทวตาสานิปติตาเหตุสุลติสยาทัปิมหาเอตตารหิเยปิเตพิฆเบอะพระวิสติอนาคตมัทนาอารันตุสมาสมุทธาเตสัมปีภะขวันตานางเอตัปปะระมายวะเทวตาสานิปติตาพระวิสติสยาทัปปิมหาเอตตารหิเ จิิสามิพิฆเวเทวะกายานังนามานิกิตตยิสามิพิฆเวเทวะกายานังนามานิเทธิสามิพิฆเวเทวะกายานังนามานิต่างส่นาทาสาธุกังมานณสิกาโรธาภาสิสามิติเอวาพันติติโคภิโคพระครวตประจักษ์สดสูงขวาเอตัโมจักสีโลกามนุสกัสามิยถาภูมิมาตธาสิตาเยสิตาคีริครับพะลังปินิตตาสมาหิตาปุโรสิหาวาสเดนาโลมะหังสาภิสัมพุโนอุดาตมะ นาสาสุทธาวิปัสสนามาณวิทาภิยมโยปัสสัติยัตตวาวะนิครพีละวะทรรมตตโตมัตยิสราสาวะเกศสันนิรัเตเทวะขายาพิกันตานเตวิชานาทัพิครูเตจะัตพะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสสานาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานาทัสานังอภปเกศตัมมะทักุงศาสังอทัสสัตตเรียงสตังเอกเกหาสานังอมนุสานะ มาทักสูงอัิเษกนัตัมมาทักคงที่สาสภาโูราคงตระจัสาังอภิญญาญาว่าว่าเขตวานัจักุมาตโตมัทยิสารถะสวัสดิ์สัตตเตเทวกายาภิกันต์ตัติมชานาทัพิขบูยิบุหังกิตติยิสัมมิเคราะหอนุภูกษโสสัตตาสหัสสาวยขาภูมากับภีระวัฏวายอิทิมันโตชิติมันโตมันังโตยัสสติโนวัฏมานาภิกกามุภิชุนางสมิติมวานางฉัตสาหัสสาะเฮมวตายาขานานังตรรมนิโนนท่มันโตชิติมันโตวันังโตยัสสติโน โมทัมนาภิกขมุพิฆณาสัมติงวนังสตาิราติสหัสสายะขานานัตะวันิโนทิมันโตชุติมันโตมนังโตยัสสิโนมมทัมนาภิกขมุพิฆณาสัมติงวิมังอิจเจโสรสัสสาธยะขานานัตะวันิโนทิมันโตชุติมันโตมนังโตยัสสิโนมมทัมนาภิกขมุพิฆณาสัมติงวิมังเวสามิตาปัจจสตายะขานานัตะวันิโนทิมันโตชุติมันโตมนังโตยัสสิโนมมทัมนาภิกขมุงชูนาสัมติงวิมัง กุมภีโรราชาคังโกเวปุลาสานิมีสนางบิญญนางสตัสสังสังยขานางปยิรูปัสติกุมภีโรราชาคังโกสุภะคัสสัมมิติงวนางปุริมันจะทิถังราชาธัตุรัโธปัสสตินะครับคณาพนาธิปติมหาราชายาสัสสโสปุตตภิตัสสาภะวงอินทานามามหาราชญามัทมันโตชื่อจมมันโตวานัมันโตยาสสิโนวิธามนาพิกมุงพิกุนาสัมปติงวนาง อาเขนัญจาที่สังราชาเยรุราหุตประสาสติกุมารนังนังอาทิปติมหาราชายัสสสโสบุตะปิตัสสะพโมอินทรามามาภะไยที่มตุตชิติมตุบุณังโตยัสสสโนวุธามนาภิกขมุขคุณาสัมถินวังปัชิมันจาที่สังราชาเยรุปะโคประสาสตินังขะนังอาทิปติมหาราชายัสสสโสบุตะปิตัสสะพโมอินทรามามาภะไยที่มตุตชิติมตุบุณังโตยัสสสโนวุธามนาภิกขมุขคุณาสัมถินวัง อุตรันจาทิษาราชากุเตราต่ปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายิสิโซบุตรติปิตัสสาพโมอินทนามามหาวิราชทิมนโตสุสติมันโตมณัฐมันโตยัสสัชินมุมาธรรมนาภิกขุโมคยุคนาสังติงวานังบุรยมาทิสังราชตตะรัตโถทักีเนนะวิรุรากโกเชิมนะวิรูปโคกุเตราอุตรันจาริษานราชกุปต์เราอุตรันจาริษานราชาุปต์เรา ทังสุวรรณิกป <t> ิละวัฒเวเตสัมมาญาวินุทสารกุปวัจานิกาสทามายาคุเรนทุเวเรนทุวิภูจาวิภูโตสาจันนนุกามเสตโทจาริจิโนวินทุนิมานุจจาปานาโทโอบามัญโยจารเทวสุโตจมาตาจิจิตาเซโนจารนัปโณนโรลชาตโรสโพ อาคูปจัสสิโคเจวติเพโลสุริยวัชสาสเอเตจันเยจราชนโนคณะพาสหราชุพิวัฒนาพิกมูลพิวนาสุปติวนาอาคูนภาสานะคาเมศราสาตรศักกะกัพลัสสตราอาคูปยาคาสหะยาติพิยามุนาทตารถาจาอาคูนาคายาสติโนเอราวนุมาหาคูสุภคาสมติวนาเยนคาราเชสหสสหารันติธิพาธิชาปะคีวิสุทัาชขูเวหายาสาเตวนาวชชกตาจิตราสุปนาอิทธิเจสนามัณอภยันตถา นาคาราชานามสิสุปันนตโตเขมามักาสีพุทโธสันหาหิมวจายเหมุบวะหายันตานาคสุปันนาสารณะมักังสุพุทธังชิตาวชีระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตุวะสวัสดิเตทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาเปิสมาอสุราฐานะฐานะเวขาสาวิปติจิสุจิติจิติจะ พหาราโทนโมจีสะสัตตันจาภริปุตานังสเปเวโรจนามังกาสานายาหิตวาพริเสนาภุงพระทามุปปะขมุสมาโยธานิพระธันติภิกขุนาสติมณังอโปจ่าเทวาปเทวีจเทวเตโชวายโยตระดาขมุวะรุณาบรุณาเทวาโสโมจัายะสัสสะเมตตากรุณากายิกาคุเทวายะสัสิโนทัสเตเตทะทัสสะกายาสเพนานังตะวันยิโนยิเชมโตชุติมันโตวะรังโตยะสัสิโนมมทัมนาภิกขุภิกขุนาสัติวมนัง เวนูจัตเทวาสหาริจัตอสมาจัตุเวยมาจัตนาสุปนิสาเทวาจัตนาคุปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานะกขันตอนนี้ปุรักขิตาวาคูมัททวาลาหากาวาโสุนังวาสโวเโธวสกุปะคาปุตินาโททัสเตตธาธาสะหะกายาตะเพรานัตะวานิโนอิเชมันโตจติมันโตวนังมันโตยัสสินโนมัทมนาภิกามุพิภนาสัมติงวนาอัฐาคู สาภูเทวาชาลามลักขีสีขาเรวะอธิจักกาจารุชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวัตุนาสาหธรรมะจะอาจุตาจะปอนิชากาสุระยะรุจาราครวอาคูาวัสวะในสิโนฮัสเตหัสากกยาสัสเปนาน,ตน,น,นตัตตวันิโรทิมันโทสาิเตมุตโตมานุตโตยนสสิโนมุทัมมะนาอภิกรมพิโคนาสัมชิงโันามสมานามาสมานามนุสสามนุสสุตตมาทิฏฐาปรูรุสิกาครอาคูนโมปูรุสิกาอาราภูอารโยเทวาเยจัจโหิตตวาสิโน ปราคามหาปราคาอภูเทวายัสสิโนทัสสิทธิหาสากยาสะเพนะนัตตะวันยิโรทิมันตกชื่อถมันโตมานั่งตัวยัสสินโนมุธมนาปิการบุญพิภูราสัมเทิงมานังสุขการกรุมมหาอรุณาอภเวคานาสาสหโอทาตคายหาปัมโมคขาอภูเทวาีวิจฉนาสารามุตตาหาราชชาเมษกาญยัสสิโนทนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวาสติทัสสติหะสากยาสะเพนะนัตตะวันยิโรทิมันตกชื่อถมันโตมานั่งตัวยัสสิโน มาธรรนานพิกมุงสุขนาสมติงวะนังเขมิยาตุสิตายามังการักกาจยาสัจเโนสัมพิตรการามาเสตถาชวตินามาจาสมาอิมานาอติโนอาคูอาราคูปาระนินิตาทัสเตสสะหกญาสเพนะนัตตะวันิโนทีมันตุชิติมันโตวนะตัยาสัจเจโนมาธมนาภิกขมุชสุขนาสมติงวนังสัตเทเตเทวานิกายาสเพนะนัตตะวันโนนามันวะเยนอาขันชุ่เยจันเยสานิสาสห อวุชชาชาติมมกีรังโอคาตินะมนาสวังพระเขมค่าาตตารังนะขังจานังว่าอสิตตสิตาติดตังสุพรามาปรมัตโตจจะบุตตายที่มาโตสหัสานังกุมารโอติโสจจะสภคฆาตสังติงวานังสหัสสพรมาลูกานางมหาพรหมาพิติทัตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากโยยัสสิโส พเสธะจัลลาอังคูปเจกกะวะสวัตติโนเตสัญจามาชตุอาคาหานิโตปาริวาริโตเตจัสเพเิกันเตเสเนเทเวสพรามัะกิมาราชสนาอภิกามิปัสสะกานาสะมัทย์เอธะคณะหภนาถาราเคนาภนามาทุโมสมันตาปาริวาเดธรรมาวุมุจระโกจินังอิติฐามาหาเสโนคณะเสนาอภัยเซยิวานินาตะละมาหจัสรังสัตนาวะเพระวังยถาปุสโสโกมิโคทนะยัตโตสุวิชโชโก ตถาสมปัจจุทัวัติสังโฆโทอาศัยารรวิเสษตัญจาสภังฆุบินญาญาะวชเขตตะวานนจากุูมาตะโตมันเตยสัตย์สัพเพเกสาสนระติธรรมรัศนาภิคันตาเตวิชานาธาภิคาวูเตจอาตบปะมาณการุงสุตาวาพุทธศาสนาศาสนาวีตาราชีพากามุงเนงสังรมนปีอิเชยุงสเปวิชิตตสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสาบุเติสาวกาเตชะเนสุตติ สิบเอ็ดหมวดสดมัคคุตาสดาเสวนาจับพาลนังปันทิลานังจ่าเสวนาปูชาจับผู้เชนิยานังเอตมังคารุตตังปฏิรูปะเทสะวาทสดจับปุพเพจักตะปุญญาตาอัตตาสัมะปัณิจจะเอตมังคารุตตังพาหุสันจันจ่าสิปัญจาวินาโยจ่าสุติคิโตสุปารติตาจายาวาจัยเอตมังคารุตตังมา ตาปิตุวัฒนาปุปตะทะทารัาสักขโอนาคุลาจักรมันตายตมังคุตตมังทานันจะธรรมจาริยานจะยาตการันจะสักขโอนาวะชานิกามานิเอตมังคุตตมังอาริติวิรติปปันมัชฌปนาจสัญญโมอัปปามานโทจะธรรมีสุเอตมังคุตตมังคารโภจานิวัตโตจาศตุทิจักตัญญูตากะเลนะธรรมะสะวะนังเอตมะมังคุตตมังขันติจาศวัจจศตา สมนานันจะทัศนังการณนาธรรมะสากระใชตมังคนุตมังตโปจฌะพรามะจริยานจะอริยสัจนาทัศนังนิพพานสัจจิเก리ยาจักอิตมังคนุตมังพุถัสน์โลกะธรรมีหิจิตตังยัสะนักปติอสุกังวิราชังเขมันนิตมังคนุตมังเอตาทิสานิขตวานาสมปทาปะมัปราชิตาสัมปทาสุทิงคชันติตันติสามะคลัมุตตมังติ สบสอสวรัตนปริยังกินชีวิตังอิทวารังวาสเกตุบายังรัตนาบลิตังนโนสมังอธิตตทาคาเตนะอิธรรมีพฤเทรัตนาลิังอเตนะสเจนะสวัติหขตุขยังวิราคังสมอมตังปณิฏังยัทชคาสกยมุนีสมาหตโนาเตนะธรมเนะสมัธิกิจีอิธรรมปีธมเรัตนาบลิตังอเตนะสเจนะสวัติหตุยัพุทธเศถกริวานนยีิสุจริงสมาธิมานันตาริกัรจามาหุ สมาธินาเตนะสมุนะวิชิติทมเพียทำมห้รัตนามารินตาเอเตนะสัจเจนะสวัสดีขอตัเยปุคาลาอรัตตังปัสสะทาจัตตาดิเอตานิโยคานิหติเตทะกินยะสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหันภารลานิทำเพียสังเคระรัตนามารินตาเอเตนะสัจเจนะสวัสดีขอตั เอุสุปายุตตามณสาทัตตาเหนนานิกามโนโคตมศาสาานำหิตเตปติปตามัตตัวิคัะถามุธานิพุติจิงผูช้ชนาอิธรมปีสเครัตตานมณิตังตเอเตนะสเจนะสุวัตถิหตุกีนังปุรา,น,านังนวังนัติสัมภังเวรัตตจิตตายะติเกพระเวสมิงเตขีนาพิชาเวรูระหิสทา,านิพันติธีรายายตายัมปาริโปอิธรมปีสเครัตตานมณิตัเอเตนะสเจนะสุวัตถิหตุสิบสาสธรรมบทศาสวร อัตตาหาเบชิตังสรโยยาจายังอิตราปชาอัตตาหันตัสาโปตัสสานิจังสัญญาตตาจาริโนเนวะเทโวนะคันธโปนะมารุสหะพรโมนะชิตังอปาชิตังกาเยราตถาารุปัสสะชันตุโนงศึสีบวชสวดเกสะพุทตสูตรภาสิตามิทังเตนะภาควปตาชันตาปัสสตารันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตัตุมเหวะอนุสสะเวนะมาปารามาปารายมาอิติกิรายมาปิกะตะกะสัพพะทานเนนะมาตะกะหิตุมานะยะคะเหนะมารา อากาลปะริวิตาเกนามาทิฏฐิชานะครัตติยมาพระประดุจปตายามาสมานโนนคาดุจายถาตุเมหตอัตนาวาชัญยาถาายเมธามาอกุกสลายเมธามาสวัชัยเมธามาวิญูคาระหิตาอิเมธามาสมัตตาสมาธินาหิตายาทุขายาสมมันตันติอาจัตตุมเหตุพระช่หยยธาถายญาถาตุเมเหตอัตนาวาชัญยาถาายเมธามากุกสลายเมธามาอนัมชัยเมธามาวิญูปัสสาถายเมธามาสมัตตาสมาธินา หิตายะสุขายะสัมวัตันติอัหาะตรงมีเหุปัสัมาชั้วิหารยะธาติสิบห้าบุสวดอุปาเนยญสูตรอุปาณียติชีวิตตับมัปปามายังชรูปัญมายุงฉรูปัญิตะสานะสันติตานาเอตังพยายามมาไดในไปขามโนปุญญานิการยิรธาสุขาวะหานิอุปาณียติชีวิตตับมัปปามายังฉรูปัญิตะสานะสันติตานาเอตังพยายามมาไดในไปขามโนโลกามิสังปัชเหตสันติเบโโยธากายยนะสังยามโมวาจายะ อุทะเจตาสาตังตัสสะเปจัสสะสุขายะโหติยังชิวะมนโนปาการโติอุญยังธัมโมหเว รักขติธรรมจาริงธรรมสุจิโนสุขามาวะหติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนะทุกขติฆะชันติธรรมจาริสเพเพสังขารานิจจติยะถาปัญญาปัสสติอานิพินัติทุกขเอสามมโควิสุทติยาสเพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญาปัสสติอานิพินัติทุกขเอสามมโควิสุทติยาสเพธรรมานัตติยะถาปัญญาปัสสติอานิพินัติทุกขเอสามมโควิสุทติยา สิบหกโทสวนอัปปานะกัสชาโดอัปปานะกัตถานะเมเกทุติยังหงุ่ตะกีกาเอตตารัญญะเมตาเดวทาวีตังคณะหฮยะปานักังพาหุงเวสารนังยันติปะพาตานิวันานิจะอารามาลุขาเจตตายานิมนุสสาพยาตาติชิตดาเนตังโสารนังเขมังเนตังสารังมุตตมังเนตังสาระมัคคมาสัมมาริพพ์ขาวปมุจติโยจาพุทธันจะธรรมันจาสังขันจาสารนังัตโตจะตาริ อริยาสัจจานิสมัมมาปัญญาบัญญัติปสติทุกขงังทุกขสมุปาทางทุกขาสาใจติกรมังอริยัญจะอา,า,าร,อา,า,ร,ระะาคาิกังลูกคูปสมัคามินังเอตังโคธรังเกมังเอตังสาร,ามมาสาร,ระมุตตมังเอตังสาระมะมคมะสะพ้าทุกขารปมุจฉติสิบเจ็ดบุษฎพันธะเทกะรัตตากตาอาติตังนาวะนาณะวะคัมเนยะนับปฏิกาเขนาคตังมุคคลเมื่ความคำหนึ่งถึงสิ่งที่ลงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตี ตามประเหียน,นต่งนางอภรนันจะอนาคตต่างสิ่งได้ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอารับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปงัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาทัตถาวิปัสสติอสังเหีนการเฮระอสังกุปังต่างวิธามนุปารุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้มทำปัจจุบันไม่งอนง่ไม่คลอนแคลนในพระในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นถึงเจริญธรรมนั้นเนื่งให้ปู่ผงเชิด อันเชมักกิจมาตาปังโกชญญานะมารานางสเวรพึงทําความเพียรสในวันนี้แล้วข้าเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหินโงสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความหาดเพียงการบรรจุราชู้มีเสนายานั้นก็ไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวางวิหาริมาตาปิงอาหัวรับตามมาตันทิตังตางเวพระเทศการันติสันตัวอจิคเตมุนิติรรมุนิผู้สงบหงืย่อมเรียมบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยขาทงกลางวันและกลางคืนนั้นได้ว่าผู้มีราตีหนึ่งจะได้รังการราชนิแล สิบแปดบวสวดพินนะปัจจะเวกะขานาปะทะชาราธรรมโมมะหิชารังอนันติตโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรรมโมมะหิพญาธิงอนันติตโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราดาธรรมโมมะหิมาราณะอนันติตโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมนปิเยหิมนาเพหิมนาภาวูเมนาภาวู เราจะละเว้นไปต่างๆ,ๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทงพวงกรรมสกุลม,มหิกรรมาทาย,โทยาโธกรรมโยนิงกรรมาพันาาธุกรรมปฏิสาโรโนเรามีกรรมแห่งของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเินเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่มุงอาศัยอย่างกรรมังกริษามิรกาานางวาปาปะกักงวาตัสทายาโทเป็มิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเพราว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นั้นสึกไปเอวังอัมเหกิหิอภินิหารประจักเวกากิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถ สิบเก้าปวสวดเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันนิทุกขาพยาปัตตาจันนิพยาโสกปาฏตาตาจันนิโสกามโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวาฏตาจามิหิสัพพตังปุญญาสัพพะังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัสสิทติยาทานังทานันตุสัทถายะสีรังรักขตุสัพพะตาภาวนาพิรตาโหตุฆาชัมตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาเปเจกานันจายังพระรังอรหันตานันจเตชนะรักขามพระรัมยิสัพส ยี่สิบบสวดเทวตาปฏิเททานาคาถาันัมยามปฏิเทนาคาถาโยพนามาสยาเทวตาสันติวิหาราวาสีนีทุเพฆาเรโพธิฆาเรตตาหิงตาหิงตาธรรมะธาเนนะภาวันตุปูชินาสอดถิงกรณลนะเตถาวิหารามัทเรเถราจามชานะมังกาจพิฆาโบสารามิกาทานะปฏิอุปัสกาามาจาริสานิขมาจาริสราสัปะนะปุตตาสุขิตาภาวนตุเตชราผู้ชายเยปิ จะอาธะสัมภาวะสังเสริฐราตาอาธาบูปปาติกานิยังกนิกังธรรมวารังปฏิจเตสะเพรปีทุคัสสากรุณตุสังขยังอาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตทราชปุคลาสังโฆหุตุสมะโควาอาธายาจาริตายาจาริอเหระคตุสธรรมโมสะเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปารปุณเนยมัทธรรมเนอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบรสวดสภาพปฏิทินาคาถารรมยามปฏิทินาคาถายุพนามเาสบุญญะศิธานิกัตตาสายานันยานิกัตาณิเมเตสัญจาภา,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 าคิโนหตุสตานันตาปรมานาคาเยปิยาคุณวันตาจามัยหังวันตาปตาทาโยทิธา,าเมจาปายาทิธาวาอัญเยมะชัตตาเวริโนตัตตาติทัตติโลกะสมิ밍เตภุมาจาตุโยนิก,กาปจเกกาจากะจัตุกาลาสาสารันตาภาวะภะเวยาธรรมเยปฏิธา,านามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานังติดเทวาเตสังนิเมทายุ มียาธินานะปุญญาณังอนุโมธนาเหตุตัวนาสะเพสะตาสะเพสตาสราของตัวอเวราสุขาชีวิโนเขมะปะทันจ่าปปนตูเตสะสาสิทสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญที่ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชวนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมานาและมีดีาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีแวนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าอะไรขันหนึ่งอะไรขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้สนุนของข้าพเจ้าแล้วสัตว์เหลาายจจงริกันน้ เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงงานอัน,กนเกษมเถิดขอบความหวังอดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพเภสัชจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเปลี่ยรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตาัยด้วยการสัตย,รรยาบุตสนมพระสุภาพปณิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้บนจากทุกภยัยท้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญท้งทางโลกแาะทางธรรมขอโดยเทพเท,ท,ทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนานในการสวดสัธยาบนตรและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานแล้ว อเอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้วว่าถุมงคลพระกิ่งพรดีพิณาดลมูลงานนี้ที่สมเด็จพญานาสังวรวัดบอลนนิเวศผูหารตระดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นอันที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างขึ้นในอนรราคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปฏิทักมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จสัก์สิทุกประการเทินสาธุ